เฮ้ยร้อนจังเลยอะร้อนจังเลยอะขอให้ฝนตกอะจากเทวดามาหลายวันละเทวดาไม่เห็นทำให้ฝนตกสักทีเลยขอใหม่อีกแล้วกันเพื่อเทวดาอาจจะไม่ได้ยิน ท่านเทวดาข้าขอพรจากท่านให้ฝนตกลงมาทีเถิด
เฮ้ยเมื่อวานข้าก็บันดาลฝนตกไปให้เจ้าแล้วนี่หนุ่ม
ฝนอะมันก็ตกจริงอะท่านแต่ฝนอะมันนำไปตกในเมืองนะสิท่านมันไม่ได้ตกแถวบ้านนอกที่บ้านข้าซะหน่อย
เอาก็ข้าดูตามใบนาใบโฉนดนี่โฉนดของเองอยู่ตรงไหนฝนมันก็จะตกตรงนั้นนั่นแหละ แล้วตอนเนี้ยโฉนดที่ดินของพวกเองอยู่ตรงไหนล่ะ
อ๋ออยู่กับธกสในเมืองนะครับท่าน
นั่นไงฝนมันก็ไปตกในเมืองไง
โอ้โหฝนละคงตกในเมืองยาวเลยน่าจะสามสิบปี ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมูตั้งกับเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
พูดก็ยังไม่ชัดเลย